ครับสวัสดีคุณผู้ชมนะฮะที่อยู่ในเกมอะไรสักอย่างนะฮะ <laughs> ลืมชื่อนะ ตอนนี้ก็เข้ามาในเซิร์ฟนะ เป็นเกมใหม่เลยทีเดียวเชียว เป็นเกมแบบอ่าแบบออนไลน์นะฮะ แต่ว่าต้องซื้อนะครับ เกมนี้ประมาณสามร้อยกว่าบาท ถ้าจะไม่ผิด คนก็เยอะอยู่นะ เพราะว่าต่อคิวเข้าเซิร์ฟนี่ก็ไม่ใช่ว่าน้อยๆอยู่นะครับ โอเคครับ เดี๋ยวผมขอไปคุยกับอ่าทางรุ่นพี่ก่อนนะกันครับผม เอ่อเข้า TeamSpeak แป๊บหนึ่งนะ
Connected. Channel switched.
จุดไฟหน่อยดิพี่น็อต
สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครับผม
อืม
ใครพี่โดเหรอ
ก็ เดี๋ยว อะไรนะ อะไรนะมายว่าไงนะ
มุกมุกมุก
นอไม่หากาศนอนนอนนอนไม่
อ้าว
นั่น
เตาไฟหายไปไหนวะ
ขอ
ไม่มองเลยไม่เห็นเลย
สี
นี่เพื่อนพี่น็อตที่เล่นเพย์เดย์ป่ะครับ
ครับผม
ฮะ
ใช่ป่ะ
อ่าอ่าใช่ใช่
ไปย้ายเกมไปเล่นเพย์เดย์เดี๋ยว
ย้ายอะไรนะ
ย้ายไปเล่นเพย์เดย์เดี๋ยว
ไม่ไม่ไม่
ได้สี่คนแล้วเนี่ย
ไม่
อ๋อไปดี
รออา กอรอ
เกมนี้เป็น แนวอะไรครับเนี่ย เอ็ม เอ็ม โอ อาร์ พี จี อะฮะ
ไม่ครับผสมรัส
อ๋อ
เอ็ม โอ อาร์พี จี
มันไม่มียอ
ไม่ครับผสมรัส
ก็มันมีสระไอไม้ม้วนคอควายแล้วก็รอเรือไม้เอก
อืม คอรอยใคร เดี๋ยวเดี๋ยวเอ้ยไม่ไม่บอกเขาไปก่อนนะแป๊บนึง
คอวย
ไทย
ไม่ใช่ละ
เอ้าไม่สอนลูกอย่างนี้เหรอวะ
โอ้ monster ยังถึกเลย
เดี๋ยวเพิ่งไปตีมัน
ผมก็ว่ากันแล้ว
อยู่ตำแหน่งไหนดีกว่า
ตอนนี้ผมอยู่ทางริมแม่น้ำอะครับ ตอนเกิด
กด เอ็ม ขึ้นมา
ครับผม
อยู่ตรงไหนครับเบอร์อะไร
หกเจ็ดหกสามเจ็ดศูนย์
ขวาล่างสุดเลยใช่ไหม
อ่า ซ้ายบนสุดครับ
โอ้โหชัดเลย
ริมเลยฮะ
เดินลงมาเลยครับ
ครับผม
ขวาล่างเห็นว่าที่มันมีเหมือน
ขวาล่าง
ไม่
อ๋อเห็น
เหมือนเป็นเกาะ
สุดนะขวาล่างกลางนะ
ขวาล่างกลางใช่ไหมครับ อ๋อ เห็นแล้วครับ
ที่มันเป็นแบบ เป็นแม่น้ำ มันเป็นแอ่งน้ำหลายๆสาย
เหมือนเป็นหนองน้ำอ่ะหนองน้ำเป็น
อ๋อ
มันเป็นหนองน้ำแบบน้ำน้ำเป็นเส้นๆเล็กๆๆๆๆอ่ะ
ข้าง
เส้นเล็ก
แล้วก็มีพื้นดินเป็นเกาะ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 
ๆอ๋อ เห็นแล้วครับ
อ่าตรงนั้นแหละมาตรงนั้นให้ได้ก่อน
โอ้โห ไกลมาก
ไกลมากกด ดับเบิลยู ดับเบิลยู วิ่งนะ พอ stamina หมดก็
อ๋อ ผมนึกว่ากดชิปวินี่ไง
อ๋อกด ดับเบิลยู ดับเบิลยู ครับ
ๆก็วิ่งไม่ได้เยอะอะไรหรอก
อืมมันก็ต้องรอ stamina cooldown ถ้าแป๊บนึงนะถ้าความหิวอะลดลงต่ำกว่าห้าสิบจะวิ่งไม่ได้โอเคตามนั้น
เฮ้ยกูเห็นคน
ตอนแรก
ไม่กูเห็นคนขี่ควาย
คุณจะมีขนมปังอยู่สองอันวิธีกินก็คือเอามาใส่ใน
เออ
hotkey โดยกด E แล้วก็มาใส่ใน hotkey พอกดไปที่ hotkey นั้นปุ๊บขนมปังมันก็จะมาอยู่ที่หน้าจอเราอะแล้วก็กดคลิกขวาแล้วก็เอาเส้นนั้นอะเอาเมาส์เราไปไปคลิกที่รูปรูปเอ่อรูปขนมปังอะแล้วมันก็จะกินนี่ระบบของเกมนี้เป็นประมาณนี้อ่ะต่อเดี๋ยวพี่ขอลูกเรียนก่อนขอลูกท่องก่อนนะ
อ๋อครับ
เดี๋ยวเตรียมเสบียง ก่อน
Microphone muted. Sound muted.
โอเค อย่างที่บอกเมื่อกี้นะครับ <laughs> เลือดแดงเลย ไม่รู้ว่ามันไม่รู้ว่าเราเราตีไอหัวกะโหลกนั้นได้นะครับ เจ็บเหมือนกันนะเนี่ย ก็มีอาการแบบดีเลย์บ้างนะ เนื่องจากมันไม่ใช่ เอ่อ อยู่เซิร์ฟ อยู่เซิร์ฟนอกไง เออ มันมีแค่สามเซิร์ฟที่ให้ให้เราได้เข้าไปเล่นนะเขาเพิ่มผมไปไหนแล้วไม่รู้แม่งหาไม่เจอเลยเนี่ย ไอ้สัสเอ้ย แล้วสมมติถ้าผมตายมานี่ผมจะ spawn ไหนฮะ หรือว่าสมมติว่าผม แล้วมาตอนมืดเลยฮะ โอ้ระยำเลย มีหลายต่างชาติมาคุยกันบ้างครับ ไอ้ที่ผมเข้าเออเข้าเข้าจอยมาเซิร์ฟเนี้ย เป็นเซิร์ฟของเอ่อเซิร์ฟจีนนะครับ เอเชีย อ่า มันไม่มีเซิร์ฟนี่เลยฮะ เซิร์ฟเอ่อใกล้เคียงบ้านเรา เซิร์ฟเซิร์ฟจีนก็ใกล้ใกล้เคียงประเทศเราเหมือนกันนะ แต่ว่า ผมไม่รู้ว่าเซิร์ฟเวอร์มันใกล้ไกลขนาดไหนฮะ เลยลำบากนิดนึง W ซ้ำๆนี่คือวิ่งนี่ใช่ไหมอ่า แล้วอะไรที่จะเพิ่มเลือดให้เราได้นี่ดิ bandage เหรอ ที่เราถือน่าจะเป็นขนมปังเพิ่ม stamina ฮะ แต่เราเหมือนว่าเรายังไม่มีนี่นะครับ เขาเรียกอะไร stamina อะไรพวก skill หรือพวกนี้หรือเปล่านี่ก็ไม่รู้เหมือนกันครับ การฟาดฟัน เดี๋ยว อันนี้มันจุดได้ไหมเนี่ย กด E เพื่อเปิดกระเป๋านะครับ เฮ้ย เราตีนี่ได้ด้วยเหรอ ผมว่าไม่ไม่ควรตีดีกว่า อืม ใช้ bandage ยังไง ผมก็จะตายแล้ว ผมยังงงอยู่เลยกับระบบเกมนี้ มีอะไรเนี่ย เราจะออก ออกจาก ออกจากเมืองนี่ยังไงครับเนี่ย หาขวาคลิกขวาแล้วก็ อะไรสักอย่าง is is lock อ้าว ถ้าล็อกนี้ก็ลำบากครับ โอเค เมื่อกี้ผมใช้ bandage ไปที่ร้อยฮะ คือคลิกขวาไปที่ bandage นี่เอง อ๋อ ผมนึกว่า คลิกขวาแล้วลากตัวเราลงมา ก็ไม่ใช่นะ ไหนดูซิ เก็บได้ไหม ระบบ อ๋อ เป็นอย่างนี้นี่เองฮะ เก็บไม้ได้ไหม เก็บไม้ได้ไหม วางที่เดิมก่อน แล้วเราต้องไปยังไง ทางนู้นยังไงวะเนี่ย อาการเป็นอะไรวะ เกิดอาการอะไรขึ้นนะ เดินไม่ได้ฮะ ไอ้วิ่งไม่ได้ครับ เกิดอาการอะไรวะ หิวเหรอ น่าจะหิวครับ กระเพาะเรา เดี๋ยวเรามีขนมปังนี่ กินได้ไหม มันดีเลยนิดนึงนะครับ เกมนี้ อ่ะ ได้ด้วย นี่นี่นี่กินกินให้มันเพิ่ม อ่ะ เราจะได้วิ่งได้ฮะ มันน่าจะ มันจะอาการหิวฮะ ที่มันวิ่งไม่ได้ มันล็อกครับ ก็คือไปไม่ได้อยู่ดี แล้วมันไปทางไหนที่จะออกจากเมืองนี้ได้ฮะ มีร้าน ร้านยุงร้านยานะครับ เหมือนเกม เอ่อ แนวออนไลน์ทั่วๆไปอ่ะ แต่ว่าเกมนี้ผมว่าก็น่า น่าลองค้นหาดูนะ น่าจะสนุกอยู่ เกิดมาแล้วก็เกิดที่ริมแม่น้ำครับ ตอนนี้ เดี๋ยวเราเล่นคนเดียวไปก่อน เพราะว่าทางฝั่งพี่น็อตกับพวกเพื่อนๆเขานี่น่าจะอยู่ทางนี้ฮะ นี่ monster นี่เราเหมือนเรายังสู้อะไรไม่ได้ฮะ มีคนอื่นด้วยฮะตอนนี้ เดี๋ยวผมดูก่อนว่ามีอะไรที่มันสามารถทำเป็นอาวุธได้ ไอ้พวกนี้มันจะหาจากไหนวะเนี่ย เกมนี้คงต้องเรียนรู้ระบบอีกเยอะแน่ๆเลย ผมดูอะไรซะก่อน มี เห็นเขาอย่างที่เขาบอกนะ เป็นแนว เอ็ม เอ็ม โอ อาร์ พี จี ผสม เอ่อ Rust กับ My- Minecraft นะ ใครๆก็ชอบเล่นนะสองเกมนี้ ไอ้ทำไมวะเราวิ่งไม่ได้ เอาวิ่งได้ โอ้ ไอแต่ละที่นี่คือบ้าบ้านของของพวก เอ่อ คนที่สร้างใช่ไหมเนี่ย หรือยังไงฮะ ถ้าจะถ้าเป็นอย่างนี้แม่งคงจะเจ๋งได้ดูอ่ะ น่าจะใช่มั้งฮะ แล้วนี่อะไรวะเนี่ย ไม่ไม่ควรเก็บดีกว่า ผมว่า มันอาจจะเป็นของดักควายก็ได้ให้เราเก็บแล้วเราตายอะไรเงี้ย เออ แม่ง มันก็มีบางเกมนะ ผมเคยนี่อยู่ บ้านพังฮะ มีบ้านพังด้วยเหรอวะ เออ เกมนี้ น่ากลัวเป็นพิเศษฮะ มีบ้านพังด้วย ไม่กด เออ แม่งกดลำบากกันฮะ เพราะมันดีเลย์ด้วย เกมเก็บเวลแน่ๆเลย อย่างนี้ เอ็ม เอ็ม โอ อาร์ พี จี น่าจะสนุกครับ อย่างอย่างที่เห็นบอกนั่นใครวะน่ะ ข้างหน้า monster บอกว่าน่ะ กว่าเราจะไปถึงนะครับ ดูคิดดู อ๋อ แปลว่าสมมติก็คือเราเกิดมาใช่ไหม มันอาจจะเป็นอะไรนะ การสปาวแต่ละที่ เอ่อ ที่แบบ ไม่รวมจุดกันก็คือต่าง ต่างเกิดต่างนี่กันฮะ โอ้โห แล้วกว่าจะไปถึง ถึงพวกเขานะ ลำบากตายอะ อะไรวะเนี่ย เพราะว่าก่อนจะไปถึงว่าหาอะไร หาอะไรที่เป็น ประโยชน์ก่อนไหม ผมว่าน่าจะโอเคอยู่ เดี๋ยวครั้งนี้เล่นๆเสร็จนิดนึง เดี๋ยวไปโอนตังให้เขาครับ เขาไม่ได้ว่าให้ฟรีนะฮะ <laughs> ถ้าให้ฟรีก็ดีนะ แล้วจะกว่าจะไปถึงไหมเนี่ย เออ พูดไปเป็น เฮ้ย แล้วไอ้หัวแดงนี่คืออะไรฮะ ตีได้เหรอ หรือยังไงฮะ เดี๋ยวเดี๋ยว ไอ้ ไอ้ที่ตกพื้นนี่คืออะไร เฮ้ย เก็บได้นี่ว่า โอ้ย รอช้าอยู่แล้วครับ แล้วขนมปังหาไงวะ ของกินอะไรเงี้ยฮะ นี่อะไรวะเนี่ยที่พื้นเห็ดเหรอ น่าจะเห็ดมั้ง เห็ดหรืออะไรวะ ไม่รู้เหมือนกันครับ อะไรบ้างไม่รู้ แต่ยังรู้ผมรู้อย่างเดียวคือ ผมควรคราฟของครับ ตอนนี้เช้าแล้ว ไอ้แล้วเนี่ยกระดูกมันหายจากไหนวะเนี่ยสภาพ ไม้ ไม้ ไม้แผ่น ไม้ใหญ่อะไรเงี้ย เดี๋ยวผมตีต้นไม้ก่อน ต้องตีฮะ คลิกซ้ายตี เออ โอ้แม่ง damage โคตรน้อยเลยครับแม่งสิบเอ็ดสิบสองไอ้เหี้ยสั่งพิซซ่ากินได้เลยเนี่ย เฮ้ยมีแอปเปิลตกครับ อุ้ยเจ๋ง ผมรอดตายแล้ว เออ เจ๋งครับ คลิก คลิกขวาลาก เออ กิน เฮ้ย ผมยัง ยังโอเคอยู่นะ แต่มันเพิ่มน้อยมากเลยครับ แต่ขนมปังมันเพิ่มอย่างเยอะเลยนะ ไม่เป็นไร ประทานชีวิตไปก่อน ตอนนี้เราก็เรียนรู้ไปด้วย เล่นเกม เล่นเกมนี้ไปด้วยฮะ ลำบากเหมือนกัน แล้วต้นไม้เมื่อไหร่มันจะพังวะนะ เห็นไหมฮะ สภาพมันจะดีเลยหน่อย เกมนี้ อย่างที่บอกครับ อ่า มีเลเวลพวกนี้ด้วย เลเวลไอ้พวกนี้มันก็จะต่างกันไปฮะ จะมีการต่อสู้กัน อ่า สร้างอะไรพวกนี้ฮะ ก็น่าจะต่างกันไปหรือเปล่านะ เนี่ย มันมียศอะไรพวกนี้ขึ้น น่าสนุกฮะ เกมนี้มีอาชีพด้วยหรือเปล่านี่ผมก็ไม่ทราบเหมือนกันครับ ผมว่าน่าจะไม่มีฮะ แต่ว่า เราสามารถ เป็นได้ นักดาบนักอะไรแล้วแต่ แล้วแต่คุณเลยฮะ นี่ก็ต้องเรียนรู้ไปอีกเยอะเลยผมว่า เข้ามานี่ไม่รู้ เอ้ย ท่อนไม้ใหญ่ แล้วจะตียังไงให้เป็น ให้เป็นแผ่นวะ เออ ใช่ไหม อ๋อ ต้องตีอย่างนี้เหรอ เราสามารถถือได้แล้วก็ตีได้ฮะ อ๋อ มันเป็นการแบ่งย่อยไปอีกที เออว่ะ น่าดีนะ เลยรู้ด้วยตัวเองก็น่าจะเข้าใจ โอเค น่า level up strength บวกหนึ่งเฮ้ยเจ๋งว่ะ เนี่ยก็จะได้เป็นท่อนไม้แบบแผ่นมาครับ เจ๋ง อย่างนี้ผมก็ เก็บเลยครับ เสร็จแล้ว เรามีวุฒิตีแล้วครับ ไม้ขีดน่าจะไว้จุดกับคบเพลิงครับผม เท่าที่ดู ไอ้พวกแคมไฟอะไรประมาณนี้ฮะ เดี๋ยว มันไม่ออกมาวะ หรือต้องใส่กระเป๋าก่อน เออ ดีเลยนิดนึง อ่า ตอนนี้ยังไม่มืดก็ยังไม่ฮะ แล้วผ้า ผ้านี่ฮะ เนี่ย แบนเดด นี่มันใกล้จะมืดแล้วนี่หว่า ผมต้อง ผมต้องการของแล้วตอนนี้ อันนี้อะไร อ๋อ เป็นเนี่ย แคมไฟ ไม้ ผมว่าคาไว้ก่อนดีกว่า การไว้ เดี๋ยวเวลาเดินตอนคืนมันมืดด้วยฮะ เท่าที่ดู เท่าที่ เท่าที่ดู <laughs> โอ้ มันดีเลย เอาหิวแล้ว เดี๋ยวใจเย็นใจเย็น กดที่ขวาได้ก็ได้เลยนี่หว่า ดีเลยด้วยอะเซ็ง เอามาหนึ่ง ครับครับผม ได้แล้ว เย้ เจ๋ง มา หิวหิว เกิดอาการหิว กินกินดิกิน กินให้หมดเลย เดี๋ยวค่อยหาทีหลัง มี monster ด้วยอ่ะ เกมนี้น่ารักอยู่ อันนี้ต้องคุยคนเดียวไปก่อนนะฮะ เดี๋ยวถึงทางนู้นเดี๋ยวค่อยเอ่อกด ที เอส ไปคุยกับทางพวกพี่ๆเขานะฮะ ว่าน่าจะง่ายกว่า ไอ้ตกเพอนี่ไม่น่าเก็บครับ เดี๋ยวยังไงก็ไม่น่าเก็บอยู่ดี เจอพวกหัวกะโหลกนี่อ่ะ แล้วคิดว่าผมขวาขวาขวาจะเดินไปถึงนี่โคตรไกลแล้วฮะ โอ้แม่งระยำเป็ด แล้วไอ้ชิป ไอ้หินเรืองแสงนี่คืออะไรวะ เก็บไปก่อนครับ เผื่อว่าทำอะไรอย่างอื่นได้ มีซอมบี้ด้วย อืม ซอมบี้พวกมาหลายตา ส่วนมากคนเขาจะไปฟาร์มอยู่ที่ไหนกันวะเนี่ย เฮ้ย อะไรวะ เฮ้ย เก็บได้ใช่ไหม เฮ้ย เฮ้ย ยกได้ด้วยเว้ย วางวางวางไม่ยุ่งไม่ยุ่ง อืม เราไม่ เราไม่ควรยุ่งนะ ไปดีกว่า เดี๋ยว มันสู้ไหวไหมน่ะ มันต่อยด้วยมือเปล่าน่ะ เอ้า ไม่ใช่ มันสู้ซอมบี้ว่ะ ผมมองอีกตัวหนึ่ง เออ ของของพอจะได้อยู่ฮะ ไปดีกว่า เรื่องนี้ริวจะไม่ยุ่งฮะ ตอนนี้ผมเริ่มหิวอีกแล้วครับ เซ็ง ทำยังไงล่ะทีนี้ เฮ้ย ซอมบี้มาตีอะไรวะน่ะ เฮ้ย น้ำกินได้ไหมน้ำ นี่ ขอน้ำหน่อยนะ หิว เอาได้ด้วย กินได้ปะ ไม่เพิ่มอะไรเลยครับ น่าจะเพิ่มแค่สแตน stamina แล้วมั้ง ผมว่าเก็บที่เดิมดีกว่าครับ ของใครก็ไม่รู้ ขโมยไปก็ไม่ดีฮะ การขโมยเป็นสิ่งที่ไม่ดีไม่ดี เก็บไว้ เอาคืนไม่ได้เหรอวะ เอาคืนไม่ได้กูยึดนะ This mood in the speak โอเค คืนไม่ได้ก็คืนไม่ได้กูไปละ ทำไงล่ะทีเนี้ย โอ้แย่แล้ว วิ่งไม่ได้แล้วครับ หิว หิวจัง ใครก็ได้ช่วยคอยแน่ โอ้ยกว่าจะไปถึงครับลำบากที่ผาย ตีครับ <sighs> เกมนี้แม่ง มีอีกเกมหนึ่งที่เป็นเกมแนว Survival เหมือนกันนะครับ เป็นเกมเอาชีวิตรอดเหมือนกัน แต่ว่าไม่ใช่ เอ็ม เอ็ม โอ อาร์ พี จี นะ เป็นเกม เอ อาร์ เค มั้ง ถ้าถ้าผมจำไม่ผิดนะ เกมนั้นก็สนุกเหมือนกันนะครับ แต่ผมคิดว่าจะซื้อไหมเดี๋ยวต้องดูก่อนครับว่าหาเพื่อนเล่นเหมือนกันแหละว่าว่าถ้าเล่นคนเดียวคงอาจจะไม่สนุกเหมือนกัน จริงๆนะ เอาไม้พังแล้วไอเวน เลยไปก่อน กดกระเป๋าดูสิทำไมเลือดเหลือสามเจ็ดอ่ะ ช่างไหมไม่เป็นไร ผ้านี่ทำยังไงให้มันมันค้าเป็นเป็นผ้าได้ไหม นี่ผมสมมติเหมือนเอาสมมตินะครับ เอาชีวิตเหมือนเนี่ย อ่าเบซี สีเสื้อผ้ามาทำเป็นผ้าเป็นทำเป็นเบนเดดห้ามเพื่อนได้ <laughs> น่าจะไม่ใช่คดีเหมือนกันนั่น ได้ไหมเออตัวที่ขวาเอาก็ได้นี่หว่า ก็คลิกขวาที่ คลิกซ้ายนี่หว่า เออขาไปรีเลย์นิดนึงครับ มาสักอันหนึ่ง อ่าโอ้ อ๋อถ้าเราคาบ่อยๆจะมีของขึ้นมาให้เราเองครับนี่ครับ เออเจ๋งเจ๋ง เออดีว่ะ เออใช้ได้ใช้ได้ โอ้มี เป็นอย่างนี้นี่เองเฮ้ยจะเช้าแล้วครับทุกคน กินก่อน กินก่อนครับ คลิปนี้อาจผมอาจจะดูเล่นโง่ๆหน่อยนะฮะเพราะว่าต้องเอ่อทำให้เราเข้าใจกับมันก่อนอะไรอย่างเงี้ยฮะ ทุกคนก็เคยเป็นครับ ไม่มีใครไม่เคยเป็นหรอกครับ นะจริงไหม คนเราต้องมีการเรียนรู้ นะ ท่องกอไก่ถึงฮอเนื้อพูได้นี่ก็เวอร์เกินนะฮะ โตมาไม่ได้เรียนรู้อะไร แน่นอนต้องมีผู้ปกครองให้คำแนะนำนะครับเกมนี้ โอ้กว่าจะเดินไปถึงอะ คลิปนี้แม่งคงมีแต่ วิ่งไปวิ่งมาตีต้นไม้ไปตีต้นไม้มา เบลไปเบลมาอะไรเงี้ย ดูฝั่งด้วยนะ โอ้โห ชุดนี้ครบเซตได้มั้งอะฮะ โอ้ย ใครตีอะไรอยู่ตรงนู้นมา ผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าในเมืองนี่มีอะไรให้เราได้ของฟรีๆบ้างนะ อืมเฮ้ย เก็บก่อน monster น่ากลัวจริง ไม้ใคร แล้วก็เก็บสิ มาเวลเท่าไหร่วะ โคโบเรอร์ไม่ยุ่งแล้วกันนะ เฮ้ย แอปเปิล แอปเปิล เก็บสิ ไม่เก็บมันอยู่ไม่ได้ เฮ้ย อะไร อาจจะเป็นผักพืชผลไม้ potato มันคือ potato ครับ เอ้ย ได้ potato มากินแล้ว โอ้โห จะได้ไม่ต้องกิน แอปเปิลให้เบื่อฮะ ดีดีดี เฮ้ย เอาไหนตีแล้วมันหายไปไหนวะ เฮ้ย หนูครับ แรดแรด แรดแรด หนู หนูขา หนู มึง อื้อ เอ้า ตีล้มเอาวะน่ะ เอ้า stamina มันเกี่ยวไหมเนี่ย กิน ใจเย็นใจเย็น กินก่อนกินก่อน เออ ตายซะมึง ตีโดนไหมน่ะ เออ อย่าเพิ่งหนี วันนี้มึงต้องเป็นอาหารเช้าของกู เออ เออ ได้เลยเว้ย เด็กบวกหนึ่งความตึกขึ้นครับ แล้วเก็บหนูไง เอ้า เก็บหนูไม่ได้เหรอ เอ้า หนูเป็น monster เหรอเนี่ย กูก็ไม่รู้นะว่าเป็นอาหารว่างให้กูกิน ขอบคุณ โอ้ยเวนเอ้ย เฮ้ย potato ครับ